ด้วยอำเภอพบพระรับแจ้งจากจังหวัดตากว่าขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่หลายจังหวัด ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลังและจำหน่ายท่อนพันธุ์ที่สำคัญของประเทศ ประกอบกับคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ได้กำหนดให้ต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเป็นสินค้าควบคุม ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พ.ศ. 2542 และประกาศสำนักงานคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการขออนุญาต การอนุญาตและแบบหนังสือ และวิธีการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง โดยกำหนดให้ผู้ที่จะทำการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเข้าหรือออกจากท้องที่ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดสุรินทร์ จะต้องขออนุญาตขนย้ายก่อนทุกครั้ง เพื่อเป็นการควบคุม ป้องกันหรือยับยั้งการระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังมิให้กระจายไปในพื้นที่อื่น อันจะสร้างความเสียหายต่อการผลิตและการตลาดมันสำปะหลังของประเทศไทย จึงประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ทราบโดยทั่วกัน ด้วยสำนักงานฝีมือแรงงานจังหวัดตาก แจ้งว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่ 2 พ.ศ. 2557 บัญญัติว่า ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะหรือบุคคล จะต้องได้รับหนังสือรับรองผู้ผ่านการประเมินความรู้ความสามารถจึงปฏิบัติงานได้ ซึ่งหากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มีบทลงโทษเปรียบเทียบปรับผู้ปฏิบัติงานไม่เกิน 5,000 บาท และผู้จ้างงาน ผู้ไม่มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถทำงานต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 30,000 บาท โดยกฎหมายบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2559 เป็นต้นไป สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 1-3 ในการนี้จึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนทั่วไปที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานแรงงานแห่งชาติ เชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ระดับ 1-3 ช่างเชื่อมแม็ก ระดับ 1-3 และช่างเชื่อมทิก ระดับ 1-3 ยื่นคำขอรับการประเมินความรู้ความสามารถ เพื่อขอรับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถคร10 ตามกฎหมายกำหนดด้วยตนเอง ณ ฝ่ายประเมินและรับรองความรู้ความสามารถ อาคารฝึกอบรมชั้น 2 พร้อมเอกสารประกอบคำขอ หากมีข้อสงสัยติดต่อประสานงานว่าที่เรือตรีการสิทธิ์ กองเกิดสุข นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ โทรศัพท์ 0810225353 สาระน่ารู้เกี่ยวกับกฎหมายสามัญประจำบ้าน บทความให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทภารกิจของกระทรวงยุติธรรมและความรู้ด้านกฎหมายที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน วันนี้เสนอตอนที่ 45 รู้ทันกฎหมายทวงถามหนี้ จริงอยู่ว่าคนเราเมื่อเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้ตามหน้าที่ แต่การทวงถามหนี้ควรมีขอบเขตและไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น บ่อยครั้งที่เกิดการทวงถามหนี้ในลักษณะข่มขู่คุกคาม ด้วยกิริยาวาจาไม่สุภาพ ดูหมิ่นเกียรติ หรือทำให้อับอาย และมีหลายรายถูกทำร้ายร่างกายด้วยเหตุนี้ จึงได้มีพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พ.ศ. 2558 ซึ่งมีข้อห้ามตามมาตรา 11 ดังนี้ 1. ห้ามผู้ทวงหนี้ข่มขู่ใช้ความรุนแรงทำให้เกิดความเสียหายต่อร่างกาย ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของลูกหนี้ หรือผู้อื่น หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. ห้ามทวงหนี้ด้วยคำไม่สุภาพดูหมิ่น 3. ห้ามแจ้งหรือเปิดเผยข้อความการเป็นหนี้ของลูกหนี้ต่อบุคคลภายนอก 4. ห้ามทวงหนี้ทางไปรษณีย์ เอกสารเปิดผนึก โทรสาร หรือสิ่งอื่นใดที่สื่อให้ทราบว่าเป็นการทวงหนี้อย่างชัดเจน 5. ห้ามใช้ข้อความ เครื่องหมาย สัญลักษณ์ หรือชื่อทางธุรกิจ หรือชื่อทางธุรกิจของผู้ทวงถามหนี้บนซองจดหมาย ผู้ที่ฝ่าฝืนข้อห้ามในข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วกลับมาพบกับสาระความรู้ด้านกฎหมายกันใหม่ในตอนต่อไป